นนท์เคลื่อนไหวสุดฮา หลังต้องเลื่อนคอนที่ออสเตร เพราะวีซ่าไม่ผ่าน กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆที่โลกออนไลน์ต่างพูดถึงกันอย่างมากมาย หลังจากที่มีรายงานประกาศเลื่อนคอนเสิร์ต นนท์ ธนนท์ ออสเตรเลียทัวร์ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สอง กันยายนนี้ที่ประเทศออสเตรเลียของนักร้องหนุ่มนนท์ ธนนท์ หรือนนท์ เดอะวอยซ์ เพราะเหตุวีซ่าไม่ผ่านไม่เชื่อว่าเป็นศิลปิน ล่าสุดนนท์ ธนนท์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์โพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นสุดฮาว่า ถ้าไปยืนที่ว่าเป็นตลกบอยแบนด์ตั้งแต่แรก ก็อาจจะผ่านตั้งนานแล้ว ท่ามกลางแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์ด้วยความรักและความเอ็นดู และส่งกำลังใจให้นนท์อย่างมากมาย ขณะที่แฟนๆ หลายคนก็ยังรอเฝ้า ที่จะได้เฝ้าชมคอนเสิร์ตของนนท์อีกครั้ง